ทีเด็ดล่างทองวันนี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับพี่ๆก็สวัสดีไปก่อนเลยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเอ็มเวอร์คาร์นะครับผมก็มาสรุปผลคู่เมื่อวานทีเด็ดล่างทองของเรานะครับ ก็เป็นคู่ระหว่างเรียวโอบิโดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของมิลาเดสนะครับก็จบสกอร์ไปสามต่อหนึ่งคำนะครับก็เป็นสกอร์เสียงสูงแรก ย้ำหลังตามบ้านเวอร์คาร์ของเรานะครับส่วนวันนี้นะครับหยิบยกกันมาอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ระหว่างเดนมาร์ก ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ <coughs> เปิดบ้านรับการมาเยือนของฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ในศึกชิงแชมป์ยุโรป ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับผมเรามาดู ฟอร์มผลงานห้านัดล่าสุดของคู่นี้ที่เคยพบกันมานะครับเป็นเจ้าบ้านอย่างเดนมาร์ก ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับผมมีชัยชนะสองและพ่ายไปถึงสามให้กับฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ส่วนผลงานฟอร์มห้านัดล่าสุดเจ้าบ้าน อย่างเดนมาร์ก ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับห้านัดล่าสุดก็มีชัยชนะสองนะครับเสมอสามนะครับผลงาน ก็ยังจัดว่ายังไม่ top form สักเท่าไหร่นะครับส่วนวันนี้นะครับผม ผลงานห้านัดล่าสุดของทีมมาเยือนของฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็มี ชัยชนะถึงสี่นะครับผมแล้วก็เสมอหนึ่งครับเป็นฟอร์มที่ดีมากเลยนะครับวันนี้นะครับขอฟันธงไปที่ ฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับเปิดมาที่สามคำนะครับผมในสกอร์เสียงสูงแรกย้ำหลังนะครับสามารถมองได้นะครับผมส่วนพี่ๆคนไหนที่จะไปหน้าบ้านนะครับไปที่ฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด ได้เลยนะครับวันนี้เตะเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา จุดศูนย์ศูนย์ นนะครับพิเศษไปกว่านั้นนะครับวันนี้ บ้านเราเปิดรับสมาชิกนะครับสนใจแอดมาตรงนี้ได้นะครับ แอด โอ วี สี่สิบห้า นะครับผมส่วน พี่ๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็จะมีหนังสือให้หนึ่งเล่มนะครับเป็นตำราคัดบอลของบ้านเวิร์คลาสของเรานะครับพี่ๆคนไหนที่สนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้นะครับ ก็จบการวิเคราะห์ไปนะครับพี่ๆคนไหนอยากได้วิเคราะห์ตัวไหนหรือว่า สนใจคู่ไหนอยากจะให้ ผมมาวิเคราะห์นะครับก็คอมเมนต์กันไว้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้ก็สวัสดีครับ